ก็วันนี้นะครับก็จะมาพูดในส่วนของเครื่อง ps5 นะครับผมที่ ตอนนี้กระแสแบบร้อนแรงมากนะครับ ยิ่งมีการเปิดตัวตัว ps5 Pro ด้วยนะ กระแสดีมากนะครับ ก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีนะครับ มีทั้งด้านบวกกับด้านลบ ส่วนใหญ่ก็ จะไปเป็นทางด้านลบซะมากกว่า ลบในที่นี้ก็ไม่ใช่คุณภาพนะครับ ก็จะเป็นส่วนของราคา ที่เปิดออกมาค่อนข้างสูงนะครับ ก็เกมเมอร์ก็มองว่ามันราคามันโดดมาก ราคามันแรงจริงๆ ก็ มันก็แรงจริงๆแหละครับผม เปิดมาก็ สองหมื่น สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ไม่รู้ว่าเข้าไทยจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน หรือเปล่า นะครับ ราคากลางของประเทศไทยเนี่ย คาดผมคาดเดาในความคิดส่วนตัวนะ อาจจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เป็นไปได้นะ เปิดตัวเนี่ย นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สีใหม่ ถ้าไม่ใช่เชิงสีใหม่ มันเป็นสีครบรอบ นะครับ สามสิบ ปีของตัว PlayStation นะครับ ก็เป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทาที่ สีมันคล้ายๆ พี ps1 ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผม ถ้าถ้าผมผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็น เป็นสีที่ที่ผมมองแล้วผมคิดว่ามันสวยนะ แล้วก็ผมคิดว่าราคามันก็คงจะดีด้วยแหละ <laughs> นะครับ ก็ที่ท่านเห็นครั้งแรกเนี่ย อันแรกเลยนะนะครับ ก็จะเป็นสีของ ps5 Slim นะครับผม แล้วก็ลวดลายที่มาพร้อมกับสีครบรอบ สามสิบ ปีเขา นะครับ ตัวตรงสัญลักษณ์เนี่ยก็เป็นสีนะครับ ตัวโลโก้ PlayStation แล้วก็มีสลัก ลายลงไปตรง แถบแบ่งครึ่งนะครับผม ว่า สามสิบ ปี ครบรอบ สามสิบ ปีนะครับ ของ PlayStation ตัวสีเทาเนี่ยนะครับ ถ้าผมมองไปแล้วเนี่ย ข้อดีคือการเปื้อนเนี่ย ผมว่าในความคิดผมคิดว่ามันน่าจะเปื้อนยากนะ อืม แล้วก็น่าจะเก่ายากด้วยนะครับ อืม เป็นอะไรที่ค่อนข้างดี แล้วก็ texture ข้างในก็ เป็นรูปสัญลักษณ์ เอ็กซ์ โอ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะมีขั้นด้วยว่า สามสิบ ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ รวมถึงจอย controller ด้วยนะครับ ก็จะเป็นสีสีเทานะฮะ สีเทาเลย เป็นสีเทาย้อนยุคนะครับ ก็น่าจะล้อไปกับในอดีตเครื่องย้อนยุคของเขานะครับ ก็ PlayStation นะครับ เป็นสีที่ เป็นเอกลักษณ์ของ PlayStation นะครับ แล้วก็ตัว texture เนี่ยจะเป็นแบบมีความแบบเอ่อดูพรีเมียมด้วยนะครับผม คือเอาง่ายๆนะมันก็เป็นเครื่องที่ ที่น่าเก็บนะครับ เป็นเครื่องที่น่าเก็บ ถ้าเป็นส่วนของ Slim นะ เออ ถ้าคนที่แบบเออ อยากซื้อ Slim อ่ะ ผมคิดว่าเครื่องสีเนี้ยน่าสนใจ แต่ต้องไปดูว่าราคามันจะ มันก็ต้องต้องเพิ่มขึ้นจากเก่าแน่นอนนะผมคาดว่าแต่เพราะด้วยสีมันด้วยนะ ถ้าไม่ได้เพิ่มเนี่ยก็โอเคนะครับ สีน่าสนใจมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวล็อกสายถูกต้องไหมเออน่าสนใจนะครับมี เรียกว่ามีกิมมิคนะครับมี accessory มาให้เราด้วยนะครับผมเออย้อนยุคไปทาง พี วัน จริงๆด้วยนะครับไอตัวที่เสียบ สายชาร์จนะครับผมอ่ะ มาส่วนถึงตัว Portal Portal ก็ออกมาในสีของ สามสิบ ปีครบรอบ PlayStation ของเขาด้วยนะครับเป็นตัวสีเทา เนี่ยผมผมในความรู้สึกของผมผมมองสีเนี้ยมันไปแบบว่ามันจะดูเหมือนมันเปื้อนยากอะนะครับไม่รู้เหมือนกันนะผมรู้สึกเองอะ ว่ามันจะเปื้อนยากแล้วก็ตัว texture ข้างหลังที่เป็นรูป เอ็กซ์ โอ อ่ะมันจะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ เป็นสามสิบแล้วก็ O แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เรียงกันเป๊ะๆๆๆเล็กๆเล็กๆนะครับ ส่วนต่อมาเรามาดู Pro นะครับตัว ps5 Pro กันบ้างนะครับพอเรามาดูลึกๆชัดๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า ตัวลวดลายของมันแล้วตัวแถบ แถบขีดของมันเนี่ย ก็ไม่เลวนะก็ไม่เลวนะครับตัวแบบเป็นแถบเป็นคีบของมันเนี่ยไม่เลวนะครับ เออคีบฉลามอ่ะเออคีบฉลามมันก็ไม่เลวนะ คือเอาง่ายๆถ้าราคามันไม่ได้แบบแพงมากอ่ะเออมันผมว่ามันก็ต้องมีความน่าสนใจในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าในส่วนของตัว performance มันอ่ะมันก็มีการอัพอัพสเกลของมันที่สูงมากยิ่งขึ้นอยู่แหละ นะครับอันนี้ก็เขาก็อธิบายในส่วนของตัวแบบเออตัว texture ตัวแบบกิมมิคของเขานะครับตัวสัญลักษณ์ต่างๆที่ใส่ลงไป นะครับกับเครื่องกับตัว กับตัวฝาครอบของตัวเครื่องนะฮะก็ตัวลวดลายของตัวเครื่องแล้วกันนะครับผม มันก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แบบน่าเก็บแหละน่าเก็บน่าสะสมแต่ผมคิดว่าราคามันก็คงแบบ อืมประมาณหนึ่งแหละนะอันนี้ก็คือเป็น จอย controller ที่เป็นแบบจอย Pro ของตัว Sony เขานะครับที่มีตัว ข้างหลัง ตัวปุ่มข้างหลังนะครับ ปุ่ม macro ใช่ปะปุ่ม macro ของ controller ข้างหลังนะครับสามารถแบบตั้งค่าได้สีนี้เป็นสีที่ในความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่าสีนี้มันจะดูเปื้อนยากหรือเปล่า นะครับแต่ถ้าอายุอายุนานมันนานไปแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ก็ช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะ เปื้อนยากไหมหรือว่าเก่ายากไหมนะครับก็เป็นไปได้นะครับถ้าย้อนอดีตไปในส่วนของ PlayStation วันเนี่ย สีมันถ้าเป็นเป็นสีเนี่ยนะครับมันจะเก่ายากนะครับเพราะว่ามันก็จะอึมครึมอึมครึมของมันอยู่แล้วนะครับอึมครึมอึมครึมของมันอยู่แล้ว และอย่างหนึ่งก็ดูแล้วก็น่าสนใจนะครับผมถ้าราคามันไม่ได้แพงมากนะถ้าราคามันไม่ได้แบบ เออดู ดูเป็นมิตรมากกว่านี้นะดูเป็นมิตรมากกว่านี้ผมคิดว่า มันน่าสนใจมากกว่านี้แน่นอนนะครับในทั้งที่ตัวของ PlayStation เนี่ย ตัวแฟนแฟนเกมของเขา fanboy ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้ว นะครับ เยอะอยู่แล้วแล้วก็คนที่ชอบสะสมนะครับตัว collection ของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีหลายกลุ่มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของตัว PlayStation เนี่ย การออกแบบของเขาหรือว่าเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยนะครับมันมันน่าสนใจอยู่แล้วล่ะ แต่ข้อเสียก็คือณปัจจุบันเนี่ยความคิดของผมนะที่เกิดขึ้นกับตัว PlayStation ที่เกิด เกิดขึ้นนะแล้วก็กระทบเลยก็คือตัวเกม Exclusive ของเขานะครับหรือเกมประจำเครื่องของเขาเนี่ยมัน มันไม่ได้เป็น Exclusive แบบ แบบ แบบเดิมแล้วอ่ะนะอันนี้ก็คืออันนี้ก็ อาจจะเป็นความคิดของผมส่วนตัวแล้วกันนะครับมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้แบบดึงดูดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนสมัยเก่าแล้วนะเหมือนสมัยก่อนแล้วก็คือถ้ามองไปในส่วนของตัว เกม Exclusive เนี่ยนะครับเมื่อออกมามันก็คือ Exclusive ช่วงหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ พอปั่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าลง พี ซี ให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่แค่รู้สึกว่า ในความรู้สึกผมว่าเออก็คิดว่าเอ้ยก็คงคงไปซื้อ พี ซี ก็ได้ไหมอัพ พี ซี ก็ได้ก็ได้มั้งอะไรแบบนี้ถ้าแบบคนที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ได้ใช่เป็นเป็นแบบ เป็นแฟน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยหรือว่าไม่ได้เป็น คนที่แบบว่าเอ้ยไป game boy ตามแบบ บอย PlayStation แบบ แฟน PlayStation แบบเออต้องต้องตามของแบบถ้าไม่ได้ได้ PlayStation นะเกมนี้ไม่ได้เล่นอะไรประมาณนั้น ก็เป็นอีกแค่ความคิดใดความคิดหนึ่งของผม นั่นแหละคือความคิดความคิดส่วนตัวของผมนะแต่ก็ไม่ได้อคติอะไรนะครับผมแค่คิดว่าเออมันอาจจะมันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแหละ นะครับเนื่องจากอะไรล่ะ ต้นทุนการผลิตด้วยแล้วก็หนึ่งเศรษฐกิจต่างๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่ สู่ถูกชักจูงหรือถูก ถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับไปในทางที่ดีแล้วกันนะฮะไปในทางที่ดีผมก็คิดว่ามันคงเป็นทางที่ดีแหละ นะครับอีกอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผมนะถ้าไม่ตรงกับเพื่อนๆหรือว่าตรงกับเพื่อนยังไงต้องต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้มันเป็นความคิดเราก็อยากจะพูดคุยกันเนาะ นะครับในส่วนของเกม Exclusive ณวันนี้เนี่ยวันที่ผมอัดนะครับผมอัดอยู่ตอนช่วงสี่ทุ่มสามสิบนาที นะครับผมก็มาอัดเลยผมคือที่ผมมาอัดแล้วก็มาพูดคุยเนี่ยผมรู้สึกว่า มันน่าสนใจแล้วก็มันสวยดีนะความคิดของผมก็คือมันมันสวยดีนะในส่วนของสีเทา อย่างที่ผมพูดย้ำๆไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็คือ สีมันดูเปื้อนยากนะแล้วก็เอกลักษณ์ของมันก็ ดูทำให้เราคิดถึงวันวานด้วยนะครับสีพวกเนี้ย ถึงแม้มันจะมีสติกเกอร์ แต่ถ้าคุณได้แบบ original เลย มันก็ถือจะแบบเออมันเป็นคุณค่าทางจิตใจ เครื่องคอนโซลหนึ่งเครื่องเนี่ยมันเป็นคุณค่าทางจิตใจของเรามากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมพูดโดยรวมเลย Xbox นะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ Nintendo ถูกต้องไหมครับเอ่อ Nintendo แล้วก็ PlayStation เนี่ย คือคือผมพูดสาม สามแบรนด์นี้แล้วกัน นะครับ ที่ผมโตมาด้วย นะครับ มันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับ แล้วก็มันเป็นความสุขทางจิตใจแล้วกันนะครับ ที่ที่เราได้เปิดเครื่องมัน แล้วก็ ยุคแรกๆเราก็เล่นเขามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตามมาทั้ง Xbox สามหกศูนย์ PlayStation วัน PlayStation ทู นะครับ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเรา มีความสุขกับตัวเครื่องเล่นเกมเครื่องนี้ ทุกๆเครื่องนะครับ เราก็ไม่ได้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเราเอาจริงๆแล้วเครื่องเล่นเกมมันก็คือทำให้คุณมีความสุขนั่นแหละนะครับ เพียงแค่ เราจะซื้อเครื่องไหนแค่นั้นเองนะครับเรามีต้นทุนเยอะเราก็ซื้อสองเครื่องเลยนะครับ ได้ไปเป็นในอดีตเนี่ยคือสนุกมากนะครับ ผมสองเครื่อง ทั้ง X ทั้ง Microsoft ทั้งเอ่อ PlayStation Sony เนี่ยนะครับโหจะสู้กันด้วยเกมแบบ มากมายนะครับ สนุกสนานกันไป Nintendo ด้วยนะ ปู่นินก็คงเอกลักษณ์ของเราไว้แหละนะครับ แต่ก็คือต้องที่ผมบอกรวมๆก็คือมันเป็นคุณค่าทางจิตใจที่ค่อนข้างดีมากนะครับ พอเราเปิดเครื่องขึ้นมาเห็นสัญลักษณ์ได้ยินเสียงกิมมิคของเขาเนี่ยเราก็รู้สึกเออมีความสุขอิ่มเอมไปกับตัวเครื่องเล่นเกมทุกๆรุ่นทุกๆยี่ห้อทุกๆแบรนด์ ที่ เราได้จับได้ต้องกันมานะครับ วันนี้ก็ ลาไปแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของเพื่อนๆนะครับของทุกคนนะครับ มีคุณค่ายิ่งใหญ่แล้วก็มีคุณค่าอันใหญ่ยิ่งกับเรามากไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe นะครับ แล้วกลับมาเจอกันนะครับ เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างนะครับสำหรับสีครบรอบ สามสิบ ปี แล้วก็ราคาที่ มันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มาว่ากันต่อแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณค่าทางจิตใจของตัวคอนโซลตัว handheld ที่เราผ่านมา มันเป็นความสุขจริงๆนะครับถ้าเพื่อนคิดแบบผมนะครับ ยังไงกด Subscribe ให้ด้วย แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผมต้องขออภัยด้วยในส่วน ที่มาช้าคือตอนนี้ไม่ค่อยสบายนั่นเองครับผม แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันครับผม